มันมันไม่ได้เหมือนแบบสมัยเมื่อก่อนนะทุกคน เอาตรงก็คิดถึงแบบว่าเวลาทำ YouTube ช่วงเก่าๆอะทุกคนที่แบบว่า ทำ bigbike แล้วแบบมีคนดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะแวบมาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะขายดีวะเพราะว่าถ้าปล่อยจะมีใครสนใจไหมเนี่ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโต สำหรับวันนี้ทุกคนก็ หลายๆคนเนี่ยก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะยิ่งไม่ต้องพูดถึง bigbike เลย bigbike คือไม่ค่อยได้ทำเลยนะก็แบบหลายๆคนก็คอมเมนต์มาเมื่อไหร่จะกลับไปทำนู่นนี่นั่นซึ่งผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะทุกคนช่วงนี้อย่างที่บอกว่าด้วยโควิดแรงต่างมันก็ไม่สามารถออกไปขับสุ่มสี่สุ่มห้าได้อะไรเงี้ยกลุ่มเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่กันแถวรังสิตด้วยแล้วอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเขาปิดเทอมกันหมดแล้วทุกคนผมไม่รู้จะออกไปขับอะไรซึ่งอันนี้ก็เข้าใจนะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรติดตามมาแบบคนแก่ๆครับยุคเบิกในช่องเราเขาแก่กันแบบเขาติดตามมานานนะครับก็อยากก็อยากให้แบบเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะสวัสดีผู้ติดตามใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับช่องโมโตพาซ่าเนี่ยบอกก่อนเนี่ยอันนี้บอกประมาณคลิปที่สามแล้วนะคือช่องเราเนี่ยมันเริ่มมาจาก bigbike นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะมีแนว vlog เข้ามาเยอะมากๆนะครับเพราะว่าด้วยส่วนตัวชอบด้วยแหละอยากทำอะไรแล้วมีความสุขนั่นเองผลตอบรับก็ดีนะครับดีดีกว่า bigbike ด้วยโอเคเดี๋ยวตอนนี้หลายๆคนคิดถึง zx6r นะครับน้องเขียวของเรานั่นเองเดี๋ยวตอนนี้บอกตรงๆว่าไม่ได้ขับมาเป็นเดือนแล้วทุกคนหลังจากที่ตอนนั้นอะไรนะอีตำลึงมันใช้รถขึ้นมานะก็ออกไปขับแป๊บหนึ่งประมาณเดือนที่แล้วซึ่งเดือนนี้เรายังไม่ได้แตะเลยทุกคนวันนี้ก็นี่เตรียมแล้วนี่อันนี้คือใช้ถ่ายประจำนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปที่รถมอเตอร์ไซค์กันเลยดีกว่าเราไม่ได้สตาร์ทมาเดือนหนึ่งอ่ะ มันจะติดไหมนะครับ คืออันนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทจริงๆนะทุกคนนะผมจับให้ดูเลย เนี่ยจับให้ดูเลยว่าไม่ได้สตาร์ทจริงๆไม่ได้สตาร์ทเซตมาก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะติดไหมก็คือภาวนาให้มันติดแล้วกันโอเคทุกคน นาทีชีวิตมาดูกันว่าหนึ่งเดือนที่ไม่ได้ขับน้องจะยังอยู่กับเราหรือเปล่า แล้วอยู่ อย่าเพิ่งจากกันไป โอ้ยเกียร์เกียร์หนึ่ง เอาละสามสองหนึ่ง
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ออกมานะครับกับถนนที่คุ้นเคยนะครับบอกเลยว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึง feel นี้นะครับสำหรับการออกมาขับรถสนุกสนุกแบบวันๆนะครับใครติดตามจากชาวสองล้อคอมเมนต์มาหน่อยละกันคือคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ใส่เพลงเยอะนะเอาใจคนคิดถึงคันนี้หน่อยเผื่อใครๆหลายๆคนคิดถึงเดี๋ยวเราขับไปพูดไปแล้วกันคืออย่างที่บอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับมันมันไม่ได้เหมือนแบบสมัยเมื่อก่อนนะทุกคนคือเมื่อก่อนมันค่อนข้างที่จะแบบสนุกมีความสุขทุกเวลาที่เราแบบได้ขับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีคนขับด้วยอะไรเงี้ยแล้วขับคนเดียวผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบสร้างเป็นคอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับสู้แบบว่าให้หลายๆคนคิดถึงแล้วก็กลับมาดูกันดีกว่าอันนี้ก็น่าจะดีนะเออให้คนคิดถึงเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาถ่ายอีกรอบแล้วก็เอาเอาตรงๆนะคือในหัวมันก็มีแบบแวบมาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะขายดีวะเพราะว่าเดือนหนึ่งเราขับแค่รอบเดียวเองอ่ะมันรู้มันรู้สึกว่าเราเสียตังค์ไปแบบโดยที่เราแบบไม่ได้ใช้งานมันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองอ่ะเออคือเราจอดไว้เฉยๆเราไม่ได้ขับอะไรเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกฎ YouTube ค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคนเกี่ยวกับ การขับรถเกี่ยวกับการอันตรายบนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำเลยหลังๆ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อแล้วกัน เป็นไงคลิปนี้ก็ไม่ไม่ขอไม่ตัดแล้วกันเอาแบบยาวๆไปเลยเสียง เอาตรงก็คิดถึงแบบว่าเวลาทำ YouTube ช่วงเก่าๆอะทุกคนที่แบบว่า ทำ bigbike แล้วแบบมีคนดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้มันแบบรู้สึกว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะ มันก็ยังมีคนคิดถึงแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยดูกันแล้วอะปัจจุบันคือยูทูบเบอร์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เขาก็ขับกัน หลายช่องแล้วอะไรเงี้ยมันมันอิ่มตัวด้วยแหละเออหลายครั้งที่ผมจะถ่ายแล้วมันรู้สึกว่าคอนเทนต์มันตันอะไรเงี้ยถ้าจะกลับไปถ่ายแบบเดิมมันก็อาจจะแบบน่าเบื่อเกินไปวันนี้ก็เดี๋ยวออกมาขับให้หายคิดถึงกัน ความร้อนก็ขึ้นบ่อยนะทุกคนคือมันร้อยตลอดเลยอะ อ่ะเดี๋ยวลองบิดนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวขอแวะปั๊มหน่อย วันนี้ลืมเปลี่ยนรองเท้าใส่รองเท้าแตะออกมาร้อนมาก ร้อนขามากทุกคน จอดแวะชม ความสวยงามของรถเราเดี๋ยว อึ๊บอ่า เป็นไง นี่ทุกคน ก็ คือสภาพมันใหม่มันแบบมันไม่ได้ขับอะทุกคน ถ้าปล่อยจะมีใครสนใจไหมเนี่ย ถ้าปล่อยจะมีใครสนใจไหมครับผมตอนนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้ววะ วิ่งไป สี่พันแปดร้อย โลนะฮะ รถสองปีกว่า สองปีเกือบสองปีกว่าแล้ว อ่ะโอเคไปเดี๋ยวลองขับไปดู มันก็คิดถึงนะกลับมาหลายครั้ง ถ้าถนนโล่งเดี๋ยวลองบิดให้ดูนะทุกคนอันตราย โอ้โหผมเปิด traction ระดับสามเลยดีกว่ามันตัดตลอดเลยอะ เดี๋ยวลองลากเกียร์ให้ดู สนุกนะเออพอได้ขับมาขับก็ รู้สึกสนุกกว่าฝืนขับมันนะ ผมชอบความรู้สึกนี้มากกว่า โอเคทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่รับชมแล้วก็อย่าลืมทุกคนคอมเมนต์มาว่าติดตามช่องนี้ตอนไหนเพราะว่าอยากรู้จริงๆว่าประชากรตอนนี้เขาติดตามก่อนหรือหลังที่ผมมาทำคลิปช่วงนี้นะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะขอบคุณที่ยังติดตามกันแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิป bigbike ถ้ามีโอกาสทำแน่นอนทุกคนอันนี้ไม่ทิ้งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กันอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ